ครูลุ้นมากอะครูตั้มโคตรลุ้นเลยตอนนี้
ท่าเดิม ท่าเดิมท่าเดิม ท่าเดิม
พี่ก็ทำได้ผลพี่จะขิงสรุปพี่เป็นขา
3 2 1ยังเลย1 3มาแขนแขนแขน
ตุย มาพร้อม ตึงดึงตึงดึง
เห็นตบอย่างนี้นะ นักมวยอ่ะ ไม่ใช่เอาอันนี้งั้น
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับ Cheetarchannel จ้า วันนี้มาแบบแปลกหูแปลกตาทุกคนมีประหนึ่งถุงมือเป็นเสื้อแบบออกกำลังกายวันนี้มาลุคใหม่นะจ๊ะ ไปออกกำลังกายแนวใหม่ <laughs> เป็นแนวที่ตัวเองไม่ถนัดเลยทุกคนเพราะปกติแล้วอะต้าออกกำลังกายแบบโดยการวิ่งอย่างเดียวอาจจะขึ้นรูปให้นะจ๊ะที่ไปวิ่งมินิมาราธอนมาต่างๆนานาเรื่องของเรื่องเลยจะไปต่อยมวย แต่ถามว่าทำไมอยู่ๆจะไปต่อยมวย เพราะว่าทุกคนอาจจะจำน้องฝนได้ฝนที่โผล่เข้ามาในคลิปต้าบ่อยๆนะก็คือนางกำลังอินกับการต่อยมวยแล้วนางแบบนางชอบการต่อยมวยมากไม่รู้ทำไมเว้ยแล้วอยู่ๆคุยอะไรกันแล้วนางก็แบบเจ้แบบไปต่อยมวยกันไหมเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เราไม่คิดจะทำมันตั้งแต่แรกแล้วน้องก็บอกเอ้ยเอาหน่อยไปลองต่อยมวยกันหน่อยอะไรเงี้ยเผื่อมันจะเป็นเวใหม่ของต้าอะไรเงี้ยเพราะทุกทีวิ่งอย่างเดียวใช่ปะก็เลยอะวันนี้ก็เลยไปตบปากรับคำน้องก็เดี๋ยวจะต้องไปต่อยมวยกันนะจ๊ะวันนี้แต่ก่อนอื่นเลยทุกคนก็ขอแนะนำตัวหนึ่งละกันคือต้ามีตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเพิ่มแรงการออกกำลังกายของต้าก็คือตัว BB Plus นะคะจาก RENATA เหมือนกันตัวนี้มันจะเร่งช่วยการแบบเผาผลาญบอกก่อนนะตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคนตัวนี้มันคือตัว Boost Burn อะก็คือเวลาเราออกกำลังกายเราจะอยากจะเร่งการเผาผลาญให้แบบมีแรงในการออกกำลังกายมากขึ้นอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือดีมากๆนะคะมีส่วนผสมหลักก็คือ L-Carnitine L-Carnitine ทุกคนก็พอจะทราบกันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นตัวแบบกระตุ้นร่างกายที่ให้แบบเร่งการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการต่อยมวยในวันนี้นะแล้วมาดูกันว่าต้าจะเร่งการเผาผลาญได้เยอะแค่ไหนวันนี้นะคะแล้วแรงมันจะมาไหมเพราะว่าตัวนี้สโลแกนเขาก็คือแค่เดินก็ burn แล้วอย่างนี้คือทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าต้าเป็นคนชอบกินสายกินมากบุฟเฟ่ต่างๆก็คือหนักมากก็ต้องออกกำลังกายแต่ก็คือเนี่ยเราก็ต้องมีตัวช่วยอย่างนี้นะจ๊ะมากินก่อนไปออกกำลังกายเลยทุกคนเป็นแคปซูลแบบนี้นะ2เม็ดก่อนไปออกกำลังกายวันนี้นี่นะจ๊ะกินมันเข้าไปเลย โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปขับรถก่อนวันนี้นะคะเราจะไปต่อยมวยกันที่ Fitfac นะคะสาขาพรมนาจริงๆเขามีหลายสาขามากอันนี้เราได้ที่พรมนาเพราะว่าใกล้บ้านต้ามากเดี๋ยวไปเจอกันที่ยิมนะจ๊ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Fitfac แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ต่อยมวยกันด้านในคนรออยู่ข้างในละไปตอนนี้เราก็เข้ามาติดต่อก่อนนะคะ ว่าเราจะเลือกครูมวยอะไรยังไง อันนี้จองกันมาก่อนแล้ว พี่เขาบอกว่าได้คุณครูตั้มเห็นหน้าบอกไม่รู้ นี้เราได้คุณครูมวยของเราวันนี้แล้วนะคะคุณครูตั้มต้องตะโกนนิดนึงว่าเสียงข้างหลังดังมากครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ
สวัสดีครับ โอเค ครับ
ของหนู
ได้โอเคไม่มีปัญหาครับ
หนูอาจจะแบบเป็นตั๊กแตนบ้างอะไรบ้างก็สอนๆเลยนะวันนี้
ได้ โอเคได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไป
ได้ไป
อันดับแรกคือเราต้องพันมือก่อนค่ะพันยังไง
ครับ อันนี้อ่ะแบมือโอเค
แบมืออันนี้ความนะ
เอาความลืมเอาข้างซ้ายก่อนข้างซ้าย
ใช่ ใส่นิ้วโป้งเข้าไป
โอเค ก็อย่างนี้ครับ
พันก่อน เมื่อกี้คุยกับครูแล้วบอกว่าปกติอ่ะพี่อ่ะวิ่งอย่างเดียวใช่ไหมไม่ชอบแบบออกกำลังกาย
กับ
อือหือ
ครูตั้มบอกว่ามันจะเหนื่อยกว่าการวิ่งมากๆฉะนั้นก็ตอบโจทย์วันนี้เรามีตัวช่วยแล้วก็คือ
ใช่
BB Plus ในการเพิ่ม energy ของเราวันนี้นะคะไม่ burn ก็เบอร์วันนี้ทุกคนแต่ตามสโลแกนไงแค่เดินก็ burn แล้ว
เริ่มเป็นท่า basic พื้นฐานก่อนเพราะเป็นครั้งแรก
ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่นวม
ยังไม่ต้องใส่ครับ
ไปเริ่มมาเลยทุกคน
มานี้
บอกทุกคนก่อนนะอันนี้คือการเรียนต่อยมวยไทยนะทุกคน
ทุกคนคงเห็นแล้วว่าอาจจะไม่ใช่มาวิ่งนะหมัดแรกหมัดมีแย็บมาหมัดแย็บเราใช้หมัดซ้ายครับหมัดหน้าเย็บนิดกับอันนี้ครับหมัดซ้ายแย็บแล้วกลับมาหมัดตรงหรือหมัดที่สองครับหมัดหลังเป็นหมัดที่เราถนัดที่สุดใช่ครับออกไปเหมือนหมัดแย็บเลยครับบิดโอเคทีนี้เป็นหมัด1-2นะครับป้ายปึ๊บ
มาที่ นี้ จึ๊บจึ๊บ
ปึ๊บป้าย
ปึ๊บปึ๊บ
ต่อไปหมัดฮุกครับหมัดฮุกซ้ายก่อนแล้วฮุกซ้าย
ซ้าย
ฮุกขวา
ขวา
โอเคนะครับ ฮุกงงนะ เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว หมัดฮุกอย่างนี้ตั้งหักศอกมาอย่างนี้
โอเค
ฮุกครับฮุกปั๊บฮุกขวา หมัดอัปเปอร์คัต
อัปเปอร์คัตค่ะ
อัปเปอร์คัตเมื่อกี้ทำไงหมัดอัปเปอร์คัตถูกต้อง อัปเปอร์คัตซ้ายนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตขวา
นี้
โอเคแล้วหมัดเสร็จแล้วพื้นฐานต่อไปศอกนะครับง่ายๆเลยศอกนะครับศอกบิดศอกขวาครับ ใช่อะไรครับต่อมาเป็นศอกงัดนะครับ
สองนัดค่ะ
งัดซ้ายครับศอกงัดซ้าย
ขึ้นอย่างนี้เฉยๆ จึ๊บ
ครับศอกทับมาขวา ต่อมาศอกกลับศอกกลับปุ๊บก็ใส่เท้ากลับไปเลยได้ดู
ไปแล้วค่ะ
โอเค มาศอกกลับนะครับก้าวขาซ้ายน้อยๆปึ๊บปิด
อ๋อ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะครับ
ครูลุ้นมากอะครูตั้มโคตรลุ้นอะตอนเนี้ย
เอามาศอกกลับไม่ดี ต่อไปนะครับมาสู่ช่วงเข่าไม่ยากเลยเข่าขวาเลยครับเวลาออกแล้วปุ๊บขึ้นมา
เข่าขวายก
เข่าขวา ปั๊บวาง หน้าปุ๊บวางหน้าแทงเข่าซ้ายปั๊บกลับไปท่าเดิม ท่าเดิม ท่าเดิมท่าเดิม
ครูคือลุ้นมากลุ้นมากว่าคุณเจ้จะทำได้หรือเปล่า
ต่อไปถ้าผิดปุ๊บจับหูลุกนั่ง5 ครั้งนะครับมา
จัดไปจ้า
เฮ้ย มันครั้งแรก
จะได้ระวังตัวไง
ครูโหดกับหนูเกินไปแล้วอ่ะ
เอาครับตรง ศอกขวา
ศอกขวา
ศอกซ้าย
ศอกซ้าย
ศอกกลับ
จึ๊บ ฉันไม่ต้องจับหู
โอเคครับต่อไปเตะการเตะนะครับอันนี้เป็นอาวุธมวยไทยที่เตะนะครับแต่ยากนิดนึงนะครับปุ๊บแล้วก็ยกขาขึ้นยกที่ขวาสะบัดทิ้งไป
มาค่ะ เตะ
ปึ๊บไป ปึ๊บมือซ้ายสะบัดทิ้ง ไม่สะบัด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
5 ครั้งนะปึ๊บ สะบัดครั้งเดียว
คุณเหนื่อยกับฉันนะทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่ สะบัดครั้งเดียวเร็วฮึบไปฮึบมา
เดี๋ยวนะชึบ
ฮึบชึบสะบัดข้างเดียว5
ชึบ
ครั้งฮึบไปลงไปเร็ว
ตัวทำโทษเลย
เร็วไป
โดนแล้วจ้า
นั่ง1 2 3 4 5ต่อไปลูกสุดท้ายครับลูกถีบลูกถีบ
นะฉันไม่เต็มใจทำหรอกนะ ลูกถีบ
ถีบเวลาถีบ
รอเวลานี้มานานแล้วครูรู้ป่ะ
ใช่ไหม มันจะมีถีบซ้ายถีบขวานะครับเราถีบซ้ายก่อนยกขาซ้ายขึ้นมา แล้วยันลงไป ถีบขวาเหมือนกันยกขาขวาขึ้นมาปึ๊บยันลงไปทีถ้าเราถีบสองครั้งถีบขวามาขวาขวาหน้าถีบซ้ายตามนั่นแหละโอเคเบสิกพื้นฐานจบแล้วแป๊บหนึ่ง
ไปกลับบ้าน
พักแป๊บหนึ่งนะดื่มน้ำนิดนึง
พากินน้ำก่อน
เป็นไงบ้างเจ๊เตะ
เหมือนตั๊กแตน
แต่นิดนิด ได้อยู่ได้อยู่
ได้เดี๋ยวได้อยู่แบบว่าไม่ได้แต่เราได้อยู่แบบว่าได้
อะไร
เฮ้ยแต่ว่าโอเคสนุก
แป๊บเดียวเหงื่อมาแล้วเนี่ย
เอา BB Plus นะจ๊ะแค่เดินก็ burn แล้วค่ะแต่โอเคมากอะท่าเธออะไรก็โอเคแต่พยายามแบบเกรงมากเลยเดี๋ยวรอตอนเอาจริงแล้วกัน
ต่อยจริงว่าจะเป็นยังไง
สาเหตุที่นางแบบท้ามาวันเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวดูท่าเลยเราไม่ยอมไงพี่ก็ทำได้ฝน พี่จะขิงสรุปพี่เป็นขา ขอพักแป๊บนึง
นะ
มาพร้อม ตึงดึงตึงดึง
ไหนตบอย่างนี้นะ นักมวยอ่ะ ไม่ใช่เอาอันนี้อย่าง
แปง
มือครั้งปั๊บครั้งหนึ่ง
แปง แปง
กติกาเหมือนเดิมนะ
จับหู
โอ้โหมันยับครับปึ๊บปึ๊บตรงปึ๊บ1 2 4ครับ1 2 3 4นี่6มัด1 2 4 5เลยหนึ่งแถมมาแถมแถมแถม
ตุย
เอามาซิมาก้านท้องกันเร็ว
กล้ามท้อง
มามือเอามือค่อยไป
ไม่ยอมให้หยุดเลย
ไปแล้ว120โอเค
ไม่แถม
แถมด้วย
บอกให้น ถ้าไม่กินบีบีพัทมาตายไปตั้งแต่ยกแรกแล้วจริงๆ เหงื่อประมาณ2 กิโล เกลียดนะครูมากครูแบบไปข้างหน้าคือได้เวลาแล้วอะมาอีกรอบค่ะชวนเองด้วยครูไม่ต้องชวนแต่ชวนเอง
นี่ขึ้นมา ต่อยขวามาเตะฮึบมา ฮึบมาตามมาเร็วตามมาตามมาต่อยมาตามมาเร็วตามมาตามมาตามมาเร็ว
ครูไป
ตายแล้ว รีบหา
นอน ขอชาบู ขอหมูกระทะ ขอบิงซูขอชานมไข่มุก เฮ้ยจริง ดูครู
โอ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ ผมเหนื่อยสุดๆมากเหนื่อยที่สุด เหนื่อยมากตั้งแต่สอนมาไม่เคยเหนื่อยเลยขนาดนี้
จะบอกเลยนะเกลียดครูมากเลยตอนนี้อย่าให้หนูเป็นมวยนะครู ต่อยครูเลยเปลี่ยนฝนมาเหอะอย่าให้ฝนโชว์ยกหนึ่ง
เออพร้อมอ่ะ
ทบทวนซึบไปนิดนึง ชึบ
โอ้โห
นาทีครึ่งนะ
1 2 ครับ1 2 3 4 5 6 8ครับ ฟิตมาก ฮึบเตะชุบฮึบเตะฮึบเตะฮึบชุบฮึบเตะฮึบฮึบเตะฮึบฮึบเตะ แขนหักแล้วดูแล้ว
สุดยอดที่ตัวเป็นไง
ฮึบมา กลับไปที่บ้านสอนด้วยนะ
เห็นไหมมันขิงฉันน่ะ
ไปฮึบมา
ทำอะไรไม่ได้ชมอย่างเดียว
โอเคครับพัก
สุดยอด
โอเควันนี้ก็สนุกมากนะคะก็เป็นการต่อยมวยครั้งแรกขอบคุณคุณครูตั้มมากค่ะที่สละเวลามาสอนเราวันนี้นะคะ
ครับผม ครับผมครับยินดีครับผม ก็เหมือนเล่นกับเด็กไม่เป็นไร
เหมือนเล่นกับเด็ก ไม่เป็นไรครูเดี๋ยวรอบหน้าหนูไปนอนเยอะๆกว่านี้
<laughs> ได้
เดี๋ยวหนูมาเอาคืน
ไม่ได้นอนบนเวทีก็ได้นะ
อ๋อ ขิงค่ะฉันตลอดเดี๋ยวรอบหน้าถ้าใครอยากให้มี
<laughs>
EP 2แบบต้าต่อยมวยแล้วก็มาครูตั้มอีกทีนึงคอมเมนต์บอกทุกคน
อ่า ได้ ได้ครับ
กะเดี๋ยวไปปิดคลิปกันตรงนู้นแล้วกันอันนี้ขอบคุณคุณตั้มค่ะ
โอเคครับครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ มานั่งพักแล้วเดี๋ยวก่อนกลับแล้วกันเดี๋ยวถามทางพี่ที่ยิมดีกว่าพี่เต้สุดหล่อของเราอันนี้เป็นโค้ชด้วยป่ะคะ
ใช่ครับ เป็นเทรนเนอร์ครับ
เฟส อ๋อเป็นเทรนเนอร์ใครอยากมาหาครูเต้ก็มาหาได้นะจ๊ะโอเคครูเต้คะแนะนำหน่อยว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากมวย
ที่นี่นะครับของเราหลักๆเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ เป็นต่อยมวยแบบเป็นคลาสกลุ่มนะครับ หรือว่าต่อยมวยเป็นแบบ private
private ตัว
private ของเรามันก็จะมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นมวยสากลนะครับ แล้วก็ เป็นมวยไทยนะครับหรือว่าจะเป็นแบบมวยผสมกับเวทเลยภายในคอร์สเดียวกันคอร์สเป็นแบบรายเดือนอะไรเงี้ยของเราก็จะมีแบ่งเป็นสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยครับแบ่งเป็นแบบคอร์สวันธรรมดากับวันหยุดให้เลือกใช้แบบที่เราต้องการได้
โอเคใครสะดวกแบบไหนก็มาได้เลย อันนี้เราอยู่ที่สาขา
สาขารามอินทรา
รามอินทราอยู่ในห้างพรมนาดนะทุกคนอยู่ที่ชั้น 4 เนาะของเราอยู่ชั้น
ใช่
4 เข้ามาคือเห็นชัดเจนมากเพราะยิมสีเหลืองสวยงามมากนะจ๊ะที่ Fitfac นะคะ ขอบคุณทาง Fitfac มากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่เต้ด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณครูมวยที่มาสอนเราวันนี้ครูตั้มนะคะ โอเคไปค่ะ
เป็นไงสนุกไหม
สนุกไหมสนุก
เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแบบออกกำลังกายอะแต่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะต่อยมวยอะมันเป็นอะไรที่แบบสนใจแล้วอะมันใช้พลังงานเยอะแล้วก็รู้สึกมันใช้ทุกส่วนมันไม่เหมือนวิ่งไงวิ่งก็วิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าฝนสามารถดึงพี่ออกมาจาก
ใช้พลังงาน
comfort zone ตัวเองได้ที่ชอบวิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีอะ
แต่ก็เอาจริงก็แรงอยู่ยาวอยู่นะตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบจะไหวยันแบบจบสี่ห้ายก
ชอบ
นางสู้อยู่นะ
อะไรเงี้ยเออ
ก็ ไม่คิดว่าตัวเองแรงจะเยอะขนาดนั้นเอาจริงๆส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมาด้วยที่แบบเรามีตัวช่วยไงมันก็อาจจะมาจาก BB Plus ที่ว่ามันเป็นตัวเพิ่มแรงเพราะตรงนี้มันผสม L-Carnitine ด้วยเร่งระบบการเผาผลาญแล้วก็เพิ่มแรงในการออกกำลังกายอย่างเงี้ยช่วยได้ดีมากๆเพราะไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมีแรงเยอะขนาดนั้นใครสนใจนะคะไปสั่งได้นะคะที่ LINE แอดตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวต้าจะขึ้นให้เป็น QR code นานๆหน่อยทุกคนแล้วก็ไป add ไลน์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ของพี่เกดแล้วก็พี่อ้อมไปให้ด้วยนะคะขอบคุณมากวันนี้รู้สึกว่าได้ BB Plus มาแรงมาแบบมหาศาลฉันก็แอบขิงใครบางคนได้นิดนึงเพราะไม่อยากไปกิน
นี่ขนาดเราไม่ได้กินนะถ้าเรากินนะเออน่าจะเยอะกว่านี้เยอะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะคอยติดตามว่าคลิปหน้าฝนจะมาท้าเราไปเล่นอะไรอีกนะคะกิจกรรมเยอะเยอะแยะมากฝากติดตามมันด้วยกับช่อง Cheetarchannel นะคะคอยติดตามว่าต้าจะไปรีวิวที่ไหนไปแซ่บที่ไหนหรือพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย เย้ ชกอีกที
ทีนี้ ปุ๊บยกขึ้นมายกขึ้นมาปุ๊บปั๊บอะไรครับดีมาก ยกปั๊บดีมากยกมา ยก
ที่ครูแล้วทำไมฉันกระเด็นวะครูคะหนูขอโทษ